สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิว เครื่อง Clean Robot อันนี้ซื้อมาในราคาที่ถูกมาก เพราะมันเป็นแบบนี้เขา อันเล็ก เขาจะมีแบตเตอรี่มาให้3ก้อนในนี้นะคะ แบบชาร์จด้วย เขาจะมีสายชาร์จมาให้ อันนี้นะคะสายชาร์จเขา พอดีว่าเอาออกไป ชาร์จตรงไหนล่ะยังไม่ได้ใช้เลยอันนี้ ชาร์จตรงไหน เอ้าเขาชาร์จตรงไหนอ่ะ อ๋อรูนี้ เห็นไหมคะ รูแบบ นี่รูตรงนี้ นี่ เสียบชาร์จตรงนี้ เพราะว่าที่เหลือเป็นรูน็อตหมดเลย ตรงนี้เป็นรูชาร์จ ตรงนี้ก็ต้องแกะตรงนี้ใช้ไขควงแกะ แล้วทีนี้เราก็จะมาประกอบ อันนี้เขาต้องใช้กาวแปะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ เขาต้องมีกาวมาให้ด้วย แต่พอดีสำรวจดูแล้วว่าเขาส่งของมาไม่ครบ เขาไม่มีกาว เขามีแต่แผ่นทำความสะอาดมาให้ มีแผ่นทำความสะอาดมาให้ เราก็เลยมาใช้กาวสองหน้าเราแปะ ใช้กาวสองหน้าเราแปะเอง อันนี้เราจะลองใช้กาวอันนี้ดู ไม่รู้ว่าจะหนาไปไหม ลองก่อน เราก็ตัด แล้วก็แปะ น่าจะหนาไปหรือเปล่าไม่แน่ใจกลัวมันหนากว่าล้ออ่ะ ไม่งั้นก็ต้องไปซื้อ แบบบางๆ มันมีแบบบางๆด้วย คงต้องใช้แบบบางๆ
อย่าดูตำรวจเนาะ
อู้ติดเยอะมาก เห็นแล้ว มีแต่รอยที่ให้แปะ เพราะมีแต่ตรงที่จะหลุด ต้องดูก่อนว่ามันฝืดไหม มีเงินถอยไปก่อน มีเงินถอยก่อนลูก ถอยก่อน มีตัวป่วนมาช่วย เราก็แกะ กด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  เราก็แกะ เพื่อขนแมวจะออก เอามาไว้ดูดขนแมว น่าจะเป็นการถูมากกว่าเนาะ ไม่น่าจะดูดฝุ่น เพราะถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆอ่ะ เขาน่าจะดูดเนาะ อันนี้เครื่องถูก ราคาถูกก็เลยซื้อมาลอง เผื่อเอาไว้ในห้องนอน ไหน ถอยก่อน มีเงิน เราก็ทำการติดเลย เพราะว่ามันเป็นสองชั้นแบบนี้ก็กลัวจะหลุดอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองเทส นั่นเห็นไหม ว่าแล้วมันต้องหลุดชั้นหนึ่ง พอคว่ำลงก็จะหลุด เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ เราก็กดตรงนี้ ก็จะมีเด็กๆวิ่งตาม เขาชนแล้วเขาก็ถอยนะคะ ไหนดูซิ ดูผลงานก่อน เราก็กดหยุด เราก็จะมาดูว่ามีเศษอะไรติดบ้าง ไหนมีเศษอะไรติดบ้าง ยังอาจจะเห็นแบบขนแมวหน่อยๆตรงนี้เนาะ หรือว่าเป็นเพราะว่าถูบ้านแล้วเลยไม่ค่อยได้มีไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจนะคะ ให้คุณผู้ชมดูว่า แต่อันนี้ราคาถูกมาก ราคาหลักร้อย ยังไงลองไปหาซื้อกันดูนะคะ เผื่อจะใช้ดี เอามาลองดูได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปหน้า เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝาก ฝากกดติดตามช่องอ้อมไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ